สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาลูกค้ามาดูรถ 7 ที่นั่งนะคะ แบรนด์ Mitsubishi นะคะกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็น MITSUBISHI PAJERO นะคะ 2.5 GT ปี 2013 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 569,000 บาทค่ะ เป็นสีน้ำตาลด้วยนะคะ ลูกค้าตัวนี้ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะโอ้โหบอกได้เลยว่ารถสวยมากค่ะ สามารถมาทดลองขับได้ด้วยนะคะเป็นเครื่องดีเซลนะคะ ลูกค้า กระจกไฟฟ้านะคะ ลูกค้า มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ ที่จับประตูโครเมียมนะคะ นี่ นะคะสวยเลยนะคะ ใครอยากได้รถนะคะ ราคาเบาๆติดต่อเซลต้าได้เลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยงามจริงๆค่ะลูกค้า ไฟท้ายดูโฉบเฉี่ยวมาก นะคะ ปาเจโร่สปอร์ตนะคะ อุปกรณ์อยู่ครบเนาะนี่ด้านหลังมีกล้องถอยหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดู ด้านหลังกันบ้างนะคะกว้างเนาะ ไม่มีขยับนะคะน็อตเดิม น็อตเดิมนะคะนี่ ใครนะคะสนใจนะคะสามารถติดต่อเซลต้าได้เลยค่ะ มีที่เก็บสัมภาระด้านหลังด้วยนะคะ น็อตไม่มีขยับค่ะรับประกันรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมค่ะลูกค้าทะเบียนเป็นทะเบียนกรุงเทพแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้าง สวยงาม รวมๆแล้วบอกกันเลยหล่อมากค่ะคันนี้ <coughs> มีไฟตัดหมอกด้วย ตัวนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะเกียร์ออโต้นะคะนี่ประตูไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะมีปุ่ม control ต่างๆที่พวงมาลัยนะคะตัวนี้นะคะ ไฟได้ไปนะคะบอกได้เลย ใช้งานแบบ สวยมากค่ะตัวนี้เป็นเบาะ มีการล้างทำความสะอาดทำสปาให้แล้วเรียบร้อย นะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะตัวนี้เป็นปาเจโร่นะคะ 2.5 GT ปี 2013 นะคะราคาอยู่ที่ 569,000 บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสามารถติดต่อเซลต้าได้เลยที่ปฏิพัทธ์ออโต้ค่ะร้านเปิดทำการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะวันหยุดนักขัตฤกษ์เราก็เปิดค่ะ ใครสนใจนะคะสามารถติดต่อเซลต้าได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ มาพาหอมปากหอมคอแล้วเจอกันคลิปหน้าอีกคลิปนะคะ